ป้าแมว ดาวพระศุกร์ขอพูดตรงๆในวงการมีแค่2คนนี้ คอยช่วยดูแล โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับป้าแมว ดาวพระศุกร์หรือรุ่งกานดา เบญจมาภรณ์โดยทางด้านป้าแมวได้อัปเดตผ่านสื่อถึงเรื่องสุขภาพร่างกายตอนนี้ว่าปอดดีขึ้น หลังจากที่ไม่นานมานี้มีอาการปอดติดเชื้อ หมอให้ลบยาลงตัวหนึ่งแล้ว หัวเข่าที่เสื่อมก็ได้ฉีดสเต็มเซลล์แล้ว และได้กายภาพบำบัดทุกเดือน นอกจากนี้ป้าแมวได้เผยอย่างตรงไปตรงมา เวลาไม่สบายหรือมีปัญหา คนที่ป้าแมวอยากจะขอความช่วยเหลือคือ คุณอ้ำ พัชราภา ชัยเชื้อ และคุณบุ๋ม ปนัดดา วงผู้ดี พอคุณอ้ำรู้ก็จะโทรมาถามเองว่าไม่สบายตรงไหน มีเงินใช้หรือเปล่า ด้วยความที่เกรงใจก็จะบอกว่ามีค่ะ แต่อ้ำก็บอกว่าจะมีได้ไงอ้ำให้ไปนานแล้วมันต้องหมดแล้ว พร้อมทั้งชื่นชม อ้ำเขาสวยทั้งภายนอกภายในจริงๆ โทรหาคุณบุ๋มบอกป้าแมวไม่มีเงินกินข้าวก็โอนมาเลย ทั้งสองดูแลทระงอเรื่องค่ารักษาและเงินไว้ใช้กิน นอกจากนี้นอกวงการก็มีอีกหนึ่งคนเป็น FC ป้าแมวแต่ไม่ขอออกนามว่าเป็นใคร ที่ช่วยมาตลอด